สวัสดีครับวันนี้พบกับ Porbaan Biker อีกแล้วนะครับจะมาอัปเดตการติดตั้งไฟ ไอตัวกันสาดนะครับเป็นไฟดาวไลท์นะครับแล้วก็ มาอัปเดตว่าการ ทำกันสาดของผมเนี่ยผ่านไป10 เดือนแล้วเนี่ยมันผลการใช้งานเป็นยังไงนะครับมีสนิมไหมนะครับ สำหรับตัวโคมไฟดาวไลท์ที่ผมใช้นะเป็น4 นิ้วนะครับขนาด4 นิ้วนะ ประมาณนี้นะครับซื้อได้ทั่วไปนะครับ ราคา100 กว่าบาทนะครับไม่แพง สำหรับตัว วัสดุก็เป็น ผมไม่แน่ใจนะเป็นอลูมิเนียมเป็น เหล็กกล่องนะครับเป็นเหล็กไม่ได้เหล็กกล่องเป็นเหล็กอะ่ะ ก็ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับก็มีอุปกรณ์ขายึดมาให้นะครับ แล้วก็ การเจาะยึดก็จะถอดตัวโคมออกแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เริ่ม จัดตำแหน่งตัวขายึดตามโคมที่เราต้องการก่อนนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็จะเอาไปยึด เข้ากับโครงเหล็กอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับตัวขายึดต้องวัดตำแหน่งก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการติดตั้งเข้าไปที่กันสาด ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับก็ประมาณนี้นะเจาะยึดง่ายๆนะครับตรงนี้คงไม่ต้อง ใช้ ความสามารถอะไรเยอะมากมายนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ติด ให้เหมือนกันทั้งสองตำแหน่งนะครับ ก็ แข็งแรงนะครับค่อนข้างจะแข็งแรงหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะ มันก็หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่การเดินสายไฟหลังจากนั้นผมก็มาเทสนะครับเดินสายไฟผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ ผมมีติดตั้งตัว Sonoff นะครับ control เปิดปิดไฟได้ด้วยนะจากมือถือนะครับ แล้วก็ตั้งเวลาเปิดปิดได้ เดินสายไฟแล้วผมก็มาทำเป็นกล่องไฟไว้ประมาณนี้นะครับต่อสายไฟ มันก็จะติดก็จะมีหลอดที่เป็นทางเข้าหน้าบ้านอีก2หลอดนะครับที่ติดพร้อมกันก็ค่อนข้างจะสว่างดีนะครับประมาณนี้เลือกเปิดได้นะครับเปิดจากเฉพาะเป็นไฟกิ่งไฟที่เปิดไว้ทั้งคืนก็ได้นะครับ หลังจากติดตั้งตัวโคมแล้วก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีไฟกิ่งแบบนี้เปิดไว้ทั้งคืนได้นะครับเพื่อเพิ่มความสว่างหลอดผมใช้หลอดประมาณ5 วัตต์นะครับ ก็ค่อนข้างจะประหยัดไฟนะ5 วัตต์ไม่กินไฟสักเท่าไหร่ ประมาณนี้นะ สำหรับตัวโครงเหล็กของกันสาดนะครับก็ประมาณนี้ผมมาให้ดูนะมัน ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับไม่ขึ้นสนิมเลย ซึ่ง กังวลไว้เหมือนกันว่าโดนฝนโดนอะไรแล้วเนี่ยจะมีสนิมนะครับ ดูบริเวณรอยต่อนะครับของผมก็ไม่ค่อยจะสวยงามสักเท่าไหร่นะก็ประมาณนี้นะก็ยังไม่มีสนิมนะครับ ยังไม่ขึ้นสนิมนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยก็ประมาณนี้นะผมให้ดูจุดแต่รอยต่ออาจจะไม่เรียบสักเท่าไหร่นะ ก็ไม่มีสนิมนะครับยังไม่มีสนิมสีก็ไม่แพงมากนะครับ แต่ก็ยังไม่เป็นสนิมนะครับก็ยังใช้งานได้ดีแล้วก็รู้สึกว่า สิ่งที่จะเพิ่มก็คือว่ามี request จากทางบ้านให้เพิ่มรางน้ำฝนอีกแล้วเดี๋ยวตรงนี้คงไว้จะทำเป็นคลิปอีกทีนะครับถ้าได้มีการติดตั้งรางน้ำฝน ก็ประมาณนี้นะผมว่ามันก็สวยนะครับตรงนี้เป็นขา ค้ำแขนค้ำที่ครั้งที่แล้วที่มีแก้ไขนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทาสีเลยนะ ผ่านไป10 เดือนนะครับยังไม่ได้เก็บสีเลย ซึ่ง ในอนาคตนะครับจะคิดว่าคงถ้าพอมีเวลาเดี๋ยวก็จะมาเก็บสีอีกทีนะครับ ตรงนี้เอามาให้ดูก่อนนะครับว่า รายงาน อัปเดตเรื่องการทำกันสาดหน้าบ้านด้วยตัวเองนะครับแล้วว่าผลการใช้งานเป็นยังไงในราคาที่ค่อนข้างจะประหยัดนะประหยัดเงินเราค่อนข้างมาก สิ่งที่จะเจอ กลับกลายเป็นว่า flashing นะครับที่มี ขอบที่ ปิดน้ำกระเซ็นบริเวณนี้ครับตรงนี้นะครับจะมี แอบเป็นสนิมเล็กๆนะครับประมาณนั้นนะ flashing นะครับก็อาจจะเป็น ผมไม่แน่ใจเป็นเมทัลชีตนะครับมันอาจจะ เป็นสังกะสีอะไรประมาณนี้ครับเป็นมีสนิมเล็กน้อยนะครับแต่น้ำเนี่ยไม่ซึมเลยนะครับไม่มีน้ำซึมลงไปเลย โดยประมาณก็ประมาณนี้นะ รอยต่อก็จะมีอะคริลิกยิงประมาณนี้ครับค่อนข้างใช้งานได้ดีนะครับ ผมว่ามันก็คุ้มกับสิ่งที่เราเหนื่อยไปนะครับ บริเวณนี้ก็ยังไม่มีสนิมให้เห็นเลยนะครับ สำหรับภาพรวมที่ทำมานะครับเดินเข้ามาก็จะประมาณนี้เลยนะก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับแล้วก็ไม่นับรวมเรื่องเก็บสีนะครับ เดี๋ยวคงเก็บสีต่อไปนะครับเก็บสีตัวบ้านนะครับ ก็คงจะมาอัปเดตกันให้ดูอีกทีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับภาพรวมก็ค่อนข้างจะใช้งานได้ดีนะครับผมมีติดไฟกิ่งข้างบ้านเพิ่มด้วยนะครับเพิ่มความสว่างด้านข้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกด Subscribe Like and Share และคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ พบกันใหม่กับ เรื่องราวงาน DIY ที่จะทำขึ้นใช้ภายในครอบครัวแล้วก็พาเที่ยว สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ